กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่รายการจี90ทีวีนะครับวันนี้เราอยู่เกมบีด VS นารูโตะเหมือนเดิมนะครับ โอเค วันนี้เราก็จะมา เล่นกันให้ดูนะครับวันนี้เราจะเลือกเป็นดีโอนะครับ อย่าเพิ่งถามนะทำไมผมถึงยังไม่สอน เดี๋ยวไว้ทีหลัง เดี๋ยวผมรอให้ผมคิดก่อนสิ โอเคไหมไม่ต้องมาพูดนู่นนี่นั่นเอ้ยเมื่อไหร่จะลงเมื่อไหร่จะสอนโหลดนะ ไปเดี๋ยวไปดูพี่คนอื่นเอาก็ได้ไม่ต้องมารอดูผมหรอกผมแค่ present ให้ดูเฉยๆวันนี้เราจะเล่นเป็นดีโอนะครับ นี่เราก็จะมา present ตัวนี้ด้วย เอ๊ะใช้เป็นไงวะ อันนี้นี่ดีกว่า ผมจะใช้พี่โตให้ดู มาดูกัน
เจอมาแล้วหนีไปซันซันจิ
ถ้าเกิดมีเสียงโลโก้ก็ขออภัยด้วยนะครับพอดี ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละไม่ไปไหนหรอก อันนี้คือ ถ่ายอีกวันหนึ่งนะ แต่มันอยู่ที่เดิมเพราะขี้เกียจเดินไปไหนโอเค มากดรูปดาบกันก่อนนะครับ นี่ จะเป็นการแค่ต่อยโง่ๆอย่างนี้นะครับ นี่ตอนอยู่ใกล้นะ เห็นไหม นี่เราจะเป็นการแช่แข็งนะครับต้องกดรัวๆนะครับ ต่อไปกดบน ก็ตามนั้นนะครับกดล่าง ดูดแม่งเลยดีเป็นการดูดเลือดมานะครับถ้าเกิดจริงๆนะครับถ้าเกิดเราเลือดเราประมาณเหลือ กระติ้งนึงอ่ะแล้วเรากดใช้ข้างล่างแล้วกดลูกดาบเนี่ย เราจะเป็นการดูดทุกอย่างมันออกมาให้หมดเลยนะครับแต่มันไม่ได้ทุกอย่างหรอก กดผิดครับโทษครับ คือปุ่มมันใกล้กันผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อันนี้เราข้อเสีย มาเราไปกดลูกดาบ stand on นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะลอง stand ทีหลังนะครับกดบนแล้วก็กดรูปสามเหลี่ยมอันนี้ต้องรอให้โจมตีเหมือนกันครับ นี่กำลังอ่านหนังสือดีโอเขาตั้งใจเรียนนะครับไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ ตามจริงแม่งโง่อยู่แล้วล่ะ นี่ไงโอ้โหผมเจอท่าใหม่ละ เฮ้ย เข้ามาใช่ไหมได้เลยปั๊บอ้าวผิด แล้วนี่ต้องรอ stand ไอ้สัตว์ใกล้ขนาดนี้ยังไม่ได้หรอถ้าเกิดมีคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะครับ ข้อเสียของ stand ผู้ใช้ stand นะคือมันเล่นยากมากเลย มาดูกันครับ เรียก stand on มาแล้ว ก็เหมือนกับโจทาโร่นะครับไอ้ตรงหลอดพลังอ่ะมันก็จะลดไปด้วยแต่ก็จะเพิ่มมาใหม่ กดปั๊บ เดี๋ยวก็เหมือนเดิมนะครับ ตึ๊บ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  ข้อดีของดีโอก็คือมันสามารถหยุดเวลาได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ stand มันอยู่ใกล้ตัวไม่เหมือนกับโจทาโร่ครับอยู่ห่างตัวชิบหายเลย อันนี้ก็คือเฮ้ยจับบีต่อย นะครับผม เก่งเกิน ต่อไปก็ขึ้นบนก็เหมือนเดิมนะครับ เอาเฮ้ย นั่นอันนี้คือผมกดเรื่อยๆนะ ต่อไปก็กดขึ้นแล้วก็กด อ่ะกดล่าง โอเคเนี่ย อ๋อนี่รู้แล้วนี่ ดีเป็นไงโห เอาไปนะครับ มันจะมีการใช้ท่าระหว่างการหยุดเวลาด้วยนะครับอันนี้ท่าปกติก่อน เตะปั๊บ เดี๋ยวสแตนมาก็เตะแม่งเลย เอาขี้ตีนไปแดกปลาเค็ม ต่อไปก็กดบนนะครับ โจลูโตโคริโอโทเล่ อันนี้ก็เป็นการหยุดเวลานะครับผมกดบนแล้วก็กดไอ้ตรงกลมๆสีแดงนะครับมันจะเป็นการหยุดเวลาเลย มีเวลาจำกัดด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหม ต่อยแม่งทีนึงแล้วมันจะหายไปเหมือนเดิม ดูท่าดีโอเดินนะครับ เก๊กหลอกกันไปแล้วมึง แต่ว่ากดล่างนะครับยังไม่มีสแตนครับ โอเวอร์จูเขา แล้วก็ โรลาจ้านี่เป็นไงครับท่าประจำหลัก ไม่รู้มันไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอามาจากไหน เสียงที่ขวาแล้ว เริ่มแปลกใจนะครับผมกลัวมิกเต็ม ต้องรีบแล้ว มา ต่อไปเป็นท่าตอนที่มีสแตนนะครับผม กดล่าง ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องคุณทุกคนต้องลองไปเล่นกันเองนะ ถึงจะรู้ ถึงจะเข้าใจ เอากดลงดิ แล้วกดบนก็หยุดเวลาเหมือนเดิมนะครับ ไปกด อันนี้ก็กดการต่อยรัวๆนะครับถ้าเกิดมีสแตน ก็ยังเบาอยู่ดีนั่นแหละ ถ้าเกิดภาพมันช้าก็ขออภัยด้วยครับไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน จะไปการหยุดเวลาแล้วก็ใช้ท่าซอเวอร์ลูโต เอาผิด อ๋อถ้าเกิดมีสแตนเนี่ยมันจะเป็นการเปิดเลเซอร์โง่ๆออกมาโอเคหยุดเวลาก่อน ไหนดีโอนี่ลูกเล่นเยอะจริงๆแล้วก็กดบนนะครับ ถ้ากดปกติมันก็ต่อยเหมือนเดิมนะครับมา เป็นไงเอ้ยมันก็จะเป็นเตะเหมือนเดิมนะครับกดปกติอ่ะหยุดเวลาใหม่ คนอยู่โทรเบ้ต่อไปกดล่างก็จะเป็นการ โอ้ย โอ้ยหายเลย มันจะเป็นการเรียกแบบต่อยรัวๆเหมือนเดิมนะครับมันรัวรัวระดาไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกแค่นี้ละเอาครับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครอยากให้ผมเล่นอะไรก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมไปให้ดูก่อนว่ามีตัวละครอะไรบ้าง
กินข้าวความอร่อย
อ่ะ นี่ทุกคนก็มีอะไร Sword Art Online ด้วย ใครอยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็บอกเลยนะครับ มีไซตามงไซตามะมีดีโอมีข้าวเคียวอิน มีเกียร์สี่โง่ ไม่รู้นะเกียร์อะไรแต่ผมพูดเกียร์สี่ไปก่อนแล้วกัน ถ้าใครอยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็ช่วยคอมเมนต์นะครับผมอีกอย่างนะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกำลังใจให้ผมด้วยละกัน บ๊ายบาย